ของสหภาพยุโรปตอนนี้กำลังแย่ลง นะครับการปล้นสะดมหรือเรียกว่าแฟลชม็อบเริ่มต้นในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้โอกาสที่สวิตเซอร์แลนด์โอกาสที่เยอรมนีและก็ประเทศอื่นๆในฝั่งสหภาพยุโรปรวมทั้งอังกฤษนะครับที่ตอนนี้มีผู้หญิงมาเป็นโสเภณีเพิ่มมากขึ้นเนี่ย กำลังเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น การตกต่ำทางสภาวะเศรษฐกิจพลังงานที่กำลังจะไม่พอนะครับของฝั่งสหภาพยุโรปเพราะฝั่งสหภาพยุโรปไปทำการคว่ำบาตรรัสเซีย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ มาอยู่กันนอกสถานที่ นะครับมาเปลี่ยนสถานที่ในการถ่ายทำรายการนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศตอนนี้วิกฤตต่างๆกำลังเกิดขึ้นในฝั่งของสหภาพยุโรปแล้ว เริ่มต้นนะครับเกิดเหตุการณ์แฟลชม็อบเกิดขึ้นนะฮะในสหรัฐอเมริกามีการบุก เซเว่น อีเลฟเว่น กวาดสินค้านะครับหายเข้ากลีบเมฆ แฟลชม็อบนะครับบุกร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ในลอสแองเจลิส เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกวาดเอาบุหรี่ขนมและสินค้าอื่นๆไปเป็นจำนวนมากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จากความคึกคะนองเนื่องจากความเชื่อมั่นใจว่าการก่อเหตุเป็นกลุ่มนั้นจะไม่มีทางสามารถดำเนินคดีกับทางกลุ่มของ พวกเขาได้ นะครับในขณะที่มอสโกก็กล่าวหายุโรป ก่อการร้าย นะครับวางยาพิษทหารของรัสเซียเล็งมอบหลักฐานนะครับองค์การห้ามอาวุธเคมี กระทรวงกลาโหมของรัสเซียกล่าวหายูเครนวางยาพิษทหารของพวกเขาบางส่วนในซาปอริเซีย แคว้นทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับของยูเครนในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม เตรียมมอบหลักฐานให้องค์การห้ามอาวุธเคมีในเร็วๆนี้ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งความสงบกำลังสิ้นสุดลงฮะมีการประกาศเตือนอย่างเป็นทางการมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับบอกว่าผู้คนอาจจะลุกฮือปล้นสะดมหากเกิดวิกฤตพลังงานในช่วงฤดูหนาว ประชาชนอาจจะลุกฮือและเลือกหนทางแห่งการปล้นสะดมหากว่าสวิตเซอร์แลนด์ ประสบปัญหาการขาดแคลนพลังงานอย่างรุนแรงในช่วงฤดูหนาวจากคำเตือนของตำรวจ ระดับผู้บัญชาการรายหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนท้องถิ่น นะครับผู้บัญชาการ กองงานความมั่นคงและความยุติธรรมแห่งตำรวจซังกันลินนะครับให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์เยอรมนีว่าปัญหาไฟฟ้าดับอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดเลยทีเดียว ในขณะที่ยุโรปตอนนี้มึนตึบนะครับรัสเซียเตรียมระงับการจ่ายก๊าซอีกรอบหนึ่งนะครับกระทบความพยายามกระตุ้นพลังงานสำรองในช่วงฤดูหนาว รัสเซียจะระงับก๊าซธรรมชาติป้อนสู่ยุโรปผ่านท่อลำเลียงเป็นเวลาสามวัน ในช่วงปลายเดือนจนถึงเดือนหน้า จากการเปิดเผยของกลาสพอมรัฐวิสาหกิจพลังงานยักษ์ใหญ่ของมอสโกนะครับ ถาโถมแรงกดดันในภูมิภาคแห่งนี้ที่มีความพยายามกำลังเติมเต็มคลังสำรอง ก่อนหน้าฤดูหนาวจะกำลังมาถึง ในขณะที่เอเชียกำลังเดือดเลยทีเดียวฮะญี่ปุ่นก็คิด จัดเตรียมขีปนาวุธนะครับร่อน พิสัย หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับเพิ่มศักยภาพ พร้อมรับมือจีน ญี่ปุ่นกำลังพิจารณาประจำการขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลจำนวนหนึ่งร้อยกิโลเมตรเพื่อเสริมแสงยานุภาพในการโจมตีตอบโต้พิมพ์โยมิรูอินะครับได้รายงานในเรื่องนี้ อีกเหตุการณ์หนึ่งยูเครนก็เปิดฉากโดรนโจมตี ฐานนะครับกองทัพ เรือในทะเลดำ ในครัชเมียในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับหลังเพนตากอนจัดให้อีกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมโดรนสุดเจ๋งสแกนอีเกิลนะครับ เครื่องยนต์ต่อต้านระเบิด ทุ่นสนามกระสุนต่อต้านนะครับอากาศยานหุ้มเกราะปืนใหญ่ ฮาว ซินเซอร์นะครับซึ่งมีการเข้ามาประจำการนะครับอย่างเป็นทางการฮะซึ่งเป็นการเปิดฉาก ครั้งใหญ่ เกิดขึ้น นะครับ ที่น่าสนใจคือทาง ยูเครน นะครับ จัดฉากโจมตีที่มั่นเรือทะเลดำ ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในเมืองเซวาสตาโปของแคชเมียร์สร้างความเสียหายในฐานที่มั่น นะครับควันดำคลุ้งไปทั่วเมืองแต่พ่อเมืองไครสเมียร์อ้างมีโดรนหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยถูกสอยจากระบบต่อต้านอากาศยาน เกิดขึ้นหนึ่งวันหลังจากเพนตากอน จัดให้อีกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมโดรนสอดแนมสุดเจ๋งสแกนอีเกิล ยานยนต์ต่อต้านระเบิดทุ่นสนามกระสุนต่อต้านอากาศยานหุ้มเกราะ และปืนใหญ่ฮาว ฮิตเซอร์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะนายกรัฐมนตรี นะครับของฟินแลนด์ซึ่งเป็นนายกหญิงงานเข้าคลิปปลุกคราวนี้นัวเนียกับนักร้องนะครับทั้งที่แต่งงานแล้ว หนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ของฟินแลนด์ รายงานคลิปนะครับใหม่ของซานามารินนะครับนายกรัฐมนตรีจอมปาร์ตี้ นะฮะของประเทศโปรบนสื่อสังคมออนไลน์คราวนี้เป็นภาพที่กำลังเต้นโอบกอดนัวเนียกับนักร้องรายหนึ่งซึ่งโหมกระพือให้ตอบคำถามเกี่ยวกับความเหมาะสมขึ้นมาอีกรอบเนื่องจากผู้นำหญิงรายนี้แต่งงานแล้วนั่นเอง คลิปวิดีโอพบเธอเต้นรำอยู่บนคลับแห่งหนึ่งกับชายคนหนึ่งซึ่งสื่อมวลชนท้องถิ่นระบุว่าคือนายโอลาวีนะครับยูซีเวียดานะครับนักร้องเพลงร็อก สำนักข่าวบางแห่งตั้งคำถามเกี่ยวกับความเหมาะสมพฤติกรรมดังกล่าวเนื่องจากผู้นำหญิงวัยสามสิบหกปีที่แต่งงานแล้วนะครับส่วน ยูซีเวียตานะครับอยู่ในสถานะที่เรียกว่าอย่าขาดกับภรรยานะครับก่อนหน้านี้ก็มีคลิปหลุดของเธอออกมาซึ่งปาร์ตี้แบบระห่ำเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์ก็วิกฤตก็ตอนนี้ก็ลุกลามมีการเตือนค่าครองชีพสูงขึ้น กำลังบีบให้ผู้หญิงอังกฤษหันตัวมาขายตัวแลกกับเงิน เจ้าหน้าที่ด้านสังคมสงเคราะห์นะครับได้มีการเตือน ผ่าน Sky News นะครับว่าค่าครองชีพตอนนี้สูงขึ้นเรื่อยๆในสหราชอาณาจักร กำลังบีบให้พวกผู้หญิงหันมาขายบริการทางเพศ บางส่วนถึงขั้นจำเป็นต้องเรียกลูกค้าตามท้องถนนเลยทีเดียว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งอันซาบับอ้างความรับผิดชอบการ โจมตียึดโรงแรมชื่อดังกลางโมกาดิมูซูซูนานนะครับรวมสามสิบชั่วโมง ดับไม่ต่ำกว่าสิบสองนะฮะช่วยชีวิตตัวประกันไว้หนึ่งร้อยหกคนนะครับได้ประสบความสำเร็จ สำนักข่าวรอยเตอร์สำนักข่าว เอ พี นะครับและสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานตรงกันนะครับว่ากองกำลัง โซมาเลีย นะครับสามารถเข้าช่วยตัวประกันไว้ได้ในโรงแรมฮายัต สุดหรูของเมืองหลวงถูกยึดไว้เวลานาน สามสิบ ชั่วโมงจากกลุ่ม มือปืนใช้ระเบิด เปิดทางก่อนยิงกราดนะครับเสียชีวิตมีคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สิบสอง คนได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก ปล่อยตัวประกัน นะครับได้ออกมาหนึ่งร้อยหกคนออกมาเป็นอิสระได้รับบาดเจ็บจำนวนมากรวมหัวหน้าหน่วยข่าวกรองโซมาเลียสหรัฐอังกฤษแล้วก็ ยู เอ็น นะครับออกโรงประนามต่อต้าน ด้านกลุ่มผู้ก่อการร้ายอันซาบับเกี่ยวข้องกับอันกออิดะที่เคยร่วมวีรกรรมอุกอาจเมื่อปี สองพันสิบสาม สังหารไป หกสิบเจ็ด คนนะครับหลังบุกยึดห้าง เวสเกตในโรบีไว้นานทั้งหมด สี่ วัน ในเชิงปรากฏการณ์ถ้านำมาวิเคราะห์เราคงเห็นสถานการณ์ของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับแล้วก็เยอรมนี นะครับตอนนี้รัสเซียกำลังจะลดก๊าซแล้วก็พลังงานต่างๆที่ส่งไปยังฝั่งสหภาพยุโรป ในขณะที่สงครามนะครับที่กำลังเกิดขึ้น รัสเซียยังคงลุกคืบนะฮะทางยูเครนก็ทำการตอบโต้แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอาวุธนะครับจากฝั่งของสหภาพยุโรป โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้ก็มีการวางยาพิษ ทหารของรัสเซียซึ่งรัสเซียก็จะมีการฟ้องร้องแล้วก็จะมีการเอาผิดทหารของยูเครนด้วย ประเด็นที่น่าสนใจและเป็นข่าวไปทั่วโลกเลยวลาดาเมียร์ปูตินไปทำการช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นนักข่าวนะครับต่างประเทศ ปรากฏว่าเธอไปรายงานข้อเท็จจริงเรื่องการไปยิงถล่มโรงเรียน นะครับซึ่งมีการกล่าวหาว่าทหารของรัสเซียเป็นผู้ ยิงถล่มจนมีคนแล้วก็เด็กได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเธอรายงานตามข้อเท็จจริงตามที่เธอเห็นว่า ทหารที่ทำการลงมือโจมตีโรงเรียนนั้นนะครับไม่ใช่เป็นทหารของรัสเซียกลับกลายเป็นทหารของยูเครน นะครับซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองการโจมตีโรงเรียนโรงพยาบาลนั้น นะครับหากฝ่ายต่อต้านหรือฝ่ายตรงข้ามเสียเปรียบนะครับก็มักจะใช้ยุทธวิธีนี้เพื่อเรียกร้องความสนใจนะครับและขอความช่วยเหลือและก็หายให้ต่างชาตินั้น ประณามการกระทำเป็นเหยื่อที่เกิดขึ้นในสงครามหลายหลายสงครามที่เกิดขึ้น ประเทศไทยตามแนวพรมแดนชนกลุ่มน้อยก็จะใช้วิธีนี้ในการยิงถล่มตัวเองหากตัวเองเสียเปรียบมากๆเพื่อหวังจะได้กำลังสนับสนุนจากต่างชาติเข้ามาทำการแทรกแซงกิจการภายในเพื่อให้เขารอดในที่สุดแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในฝั่งของสหภาพยุโรปตอนนี้กำลังแย่ลง นะครับการปล้นสะดมหรือเรียกว่าแฟลชม็อบเริ่มต้นในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้โอกาสที่สวิตเซอร์แลนด์โอกาสที่เยอรมนีและก็ประเทศอื่นๆในฝั่งสหภาพยุโรปรวมทั้งอังกฤษนะครับที่ตอนนี้มีผู้หญิงมาเป็นโสเภณีเพิ่มมากขึ้นเนี่ย กำลังเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น การตกต่ำทางสภาวะเศรษฐกิจพลังงานที่กำลังจะไม่พอนะครับของฝั่งสหภาพยุโรปเพราะฝั่งสหภาพยุโรปไปทำการคว่ำบาตรรัสเซียรัสเซียก็ทำการตอบโต้คืนนะครับด้วยการหยุดจ่ายพลังงานให้กับประเทศฝั่งสหภาพยุโรปและ ประเทศไหนจะซื้อนะครับจะต้อง ใช้เงินรูเบิล นะครับของรัสเซียมาทำการซื้อพลังงานของทางฝั่งรัสเซียเป็นสำคัญ นะครับทำให้สถานการณ์จนถึงขณะนี้หลายประเทศมีการกักตุนพลังงานแต่การกักตุนลักษณะดังกล่าวยังคงไม่เพียงพอนะครับต้องปิดสถานที่ราชการนะครับปิดแลนด์มาร์คต่างๆไปในฝั่งของสหภาพยุโรปแต่จนถึงขณะนี้มาตรการคว่ำบาตรต่างๆที่ฝั่งสหภาพยุโรปทำกับรัสเซียกำลังส่งผลกระทบและย้อนกลับนะครับที่มาก็มีคำเตือนที่ผ่านมาก็มีคำเตือน นะครับจากนายกรัฐมนตรีบางประเทศนะครับก็เตือนว่าการเป็นมหาอำนาจของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังสิ้นสุดลงเพราะฝีมือของตนเองนะสิ่งที่ดำเนินการเล่นงานรัสเซียกำลังถูกตอบโต้แบบแสบเผ็ดเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทา ย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก